ถ้าวันนี้ครับคุณต้องการทำให้คนหมดใจ กลับมาโหยหาคุณครับคุณต้องใช้จิตวิทยาที่เรียกว่า fear of loss ครับนะก็เลยครับ ทำให้เขากลัวครับจำไว้นะครับในโลกใบนี้อะไรก็ตามแต่ที่วิ่งไล่ตามเรา เราจะดูถูกครับแต่อะไรก็ตามแต่ที่เราต้องวิ่งไล่ตามเราจะให้คุณค่ากับสิ่งนั้น มนุษย์เราเนี่ยครับจะเห็นคุณค่าของสิ่งที่มีก็ต่อเมื่อ คิดว่ากำลังจะสูญเสียมันไปสิ่งที่ไม่ควรทำกันเลยครับตามหึงหวง ความสัมพันธ์ใดก็ตามแต่ที่ฝ่ายเราเป็นฝ่ายแสดงออก ว่าเนี่ยฉันหึงฉันหวงฉันห่วงฉันไม่อยากให้คุณทำอย่างนั้นอย่างนี้อีนั่นอีนี่คุณทักไปหามันทำไมทำไมคุณยังเป็นเพื่อนอยู่กับมันทำไมคุณไปกดหัวใจมันทำไมมันมากดหัวใจคุณนู่นนี่นั่นต่างๆคุณแสดงอาการเหมือนกับว่าคุณแคร์จนเกินไปคุณจะกลายเป็นของตาย วิธีการทำให้ความรักเนี่ยมันอยู่ภายใต้ส้นเท้าของคุณคือคุณเหยียบมันเอาไว้ความสัมพันธ์มันต้องเป็นงี้ครับ อันนี้ต้องเป็นคุณคุณจำไว้ครับ อันนี้ต้องเป็นเขา คุณต้องเหยียบความสัมพันธ์ครับวิธีการเหยียบให้ความสัมพันธ์มันอยู่ใต้อำนาจของคุณคือทำอะไรครับ อย่าไปแสดงออกว่าคุณ แคร์จนเกินไป แต่คุณต้องทำชีวิตให้ทำอะไรครับให้เขานั่นแหละหึงคุณไม่ใช่คุณไปหึงเขาครับ 1.2 ครับการตามจิก โทรเช็คอยู่ที่ไหนทำอะไรไปที่ไหนไปกับใครไปยังไงไปกับรถอะไรคุณจะไร้ค่าช่วงไหนรู้ไหม ไอตอนที่คุณทำแบบนี้เพราะอะไรครับเพราะอีกฝ่ายมันเซ็นได้ทันทีอ๋ออันนี้ติดแบตเราแล้วคุณจำไว้นะครับเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่คุณพยายามตามหึงตามหวงตามจิกคุณกำลังเป็น loser ครับ คุณกำลังเป็นเหยื่อของอีกฝ่ายคุณกำลังติดเบ็ดอีกฝ่ายครับ แล้วคราวนี้อีกฝ่ายมันเลยรู้สึกว่ามันจะทำยังไงกับคุณก็ได้ครับเพราะอะไรครับเพราะคุณติดเบ็ดครับ คุณต้องไม่ว่างครับสำหรับเขา คุณต้องไม่ว่างครับไม่ใช่วันนี้ผมอยากไปหาคุณที่ห้องนะครับอ๋อมาได้เลยครับประตูไม่ได้ล็อกต่างๆพวกนี้ครับไม่ใช่คุณต้องไม่ว่างสำหรับเขาในบางครั้งเช่นถ้าเขาบอกว่าเนี่ยเขาอยากมาหา คุณต้องมี layer คั่นไว้ก่อนว่าอ๋อเดี๋ยวนะเดี๋ยวค่อย confirm นะเดี๋ยวฉันขอดูคิวนะครับดูคิวดูงานดูตารางนู่นนี่นั่นต่างๆให้มันดูเสมือนว่า24ชั่วโมงฉันไม่ได้ว่างสำหรับคุณ 1.4 ครับคุณต้องกล้าครับคุณต้องกล้าออกจากความสัมพันธ์ห่วยครับ บางครั้งที่เขาทำอะไรก็ตามแต่ แล้วมันผิด กฎของคุณ เช่นคุณอาจจะมีกฎ1 2 3 4คบกับฉันแต่เขาทำอะไรก็ตามแต่ที่มันผิดแล้วคุณรับไม่ได้คุณต้องถอยครับคุณจะบอกว่าเนี่ยฉันไม่โอเคนะ เป็นการไม่ตอบแชทเป็นการที่ อะไรก็ตามแต่แสดงพฤติกรรมออกว่าฉันไม่พอใจแต่มันออกมาในแนวของความเป็นผู้ใหญ่ว่าถ้าทำแบบนี้ฉันไม่โอเคนะฉันไม่คุยด้วยนะนู่นนี่ต่างๆคุณต้องกล้าถอยออกมาครับ เพื่อทำให้อะไรครับทำให้อีกฝ่ายกลัวที่จะสูญเสียคุณไป วันนี้ คุณทำให้เขารู้สึกว่ากำลังจะสูญเสียเราไปไหมหรือคุณกำลังทำให้เขาคิดว่า คุณก็เป็นน้องหมาน้องแมวเชื่องเชื่องตัวหนึ่งที่เขาเลี้ยงไว้ในความสัมพันธ์ จริงๆแล้วครูคมมีเทคนิค มันมี 15 สิ่งอะที่ไม่ควรทำไม่งั้นแฟนจะถอยห่างจากคุณมากขึ้น พิมพ์รหัสคำว่าออกห่างครับ เดี๋ยวบอทจะส่งทั้ง 15 ข้อนี้ ให้คุณในแชทครับ ถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรักครับ ราคาเต็ม 8,900 บาท ถ้าใครสมัครในคลิปนี้นะครับ จะแถม 13 จิตวิทยาชนะเกมรักราคา 3,900 รวมถึง 37 เคล็ดลับพูดให้คนประทับใจราคา 3,900 นะครับ รวมถึง 39 จิตวิทยาต่อรองชนะมือที่ 3 ราคา 3,900 มูลค่าทั้ง 4 คอร์สเนี่ย 19,600 บาท ถ้าใครซื้อในคลิปนี้นะครับ โปรพิเศษเพียง 990 บาทเท่านั้น ใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งทีมงานได้ที่ LINE แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียง 5 ท่านสุดท้ายเท่านั้นครับ